สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพาทุกท่านนะคะ มารับชมสวนเกษตรพอเพียงนะคะ ไว้ปลูกไว้ในครัวเรือนนะคะ เพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวของเรานะคะ นี่นะคะในครอบครัวของแอดมินเองนะคะ ก็จะปลูกไว้นะคะ ไม่เยอะนะคะ แต่ก็พอที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายต่างๆไปได้นะคะ นี่ก็กินไปหลายอย่างแล้วนะคะ ก็หมดไปหลายอย่างแล้วเนาะ อ่า อันนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นกะหล่ำนะคะ ก็จะปลูกเองนะคะ นี่ก็เริ่มเพลียเริ่มลงนะคะ นี่นะคะ ไม่ใช่เพลียอย่างเดียวนะคะ มันเป็นมอดจากโรงเรือนของแอดมินเองนะคะ ซึ่งด้านบนเราใช้เป็นไม้ไผ่นะคะ ขึงสแลนเพื่อพรางแสงให้ต้นไม้เรานะคะ แล้วก็ล้อมรั้วนะคะ ล้อมด้วยตาข่ายนะคะ นี่ค่ะ เป็นตาข่ายนะคะ ก็จะกันไก่กันนกมาจิกของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าแถวบ้านนี้ก็จะมีไก่เยอะนะคะ ไก่ชน เจ้าของก็เลี้ยงแบบปล่อยก็จะมาแบบกวนพืชผักเรานิดหน่อยนะคะ อันนี้นะคะเป็นข้าวโพดนะคะ นี่นะคะ เป็นสีต่างๆตามนี้เลยนะคะ เห็นกันไหมเอ่ย นี่นะคะ ก็อันนี้ก็ซื้อเมล็ดพันธุ์มาจากเพจนะคะ ใน Facebook มาทดลองปลูกกันดูนะคะ ก็เป็นตามรูปเลยนะคะ ก็ตรงปกอยู่นะคะสำหรับผลผลิตที่ได้ ซึ่งข้าวโพดอันนี้นะคะ เราไม่ได้มากินนะคะ แต่ว่าเราปลูกไว้นะคะ เพื่ออยากรู้ค่ะ <laughs> อยากรู้ว่าเขาจะตรงปกไหมเนาะ เราก็ลองดูว่ามันมีจริงหรือเปล่านะคะ นั่นเอง อันนี้นะคะ ส่วนในคลิปนี้เราก็จะมาดูพืชผักกันต่อนะคะ นี่เป็นร่องรอยของแปลงคะน้านะคะ ซึ่งก็เก็บไปเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ทุกท่านก็เลยผักหลายๆอย่างก็แอดมินเก็บไปหมดแล้วเนาะใกล้หมดทุกอย่างแล้วก็เหลือไว้ไม่กี่อย่าง เดี๋ยวก็เตรียมแปลงไว้ปลูกใหม่นะคะ เราก็สามารถใช้ดินเดิมได้เลยเนาะผสมปุ๋ยคอกไปอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เพาะพันธุ์ผักได้เลย ต้นนี้นะคะ ต้นใหญ่ๆลูกสวยๆ นี่ค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ มะเขือเทศค่ะทุกท่านลูกใหญ่มากค่ะ ดูนี่นะคะ นี่ขนาดลูกนะคะ ใหญ่มากๆ ดกด้วยนะคะ นี่เป็นลูกเขียวของเขา ก็ปลูกในถุงนะคะ ไม่ใช่ว่าปลูกลงดินอะไรนะคะ นี่นะคะ ปลูกใส่ถุงอย่างนี้เลยค่ะ ดินปลูกเราก็จะผสมปุ๋ยคอกเข้าไปนะคะ แล้วก็มีขุยมะพร้าวนิดหน่อย แล้วก็ดินนะคะ ก็ผสมคลุกเคล้าอัตราส่วนเท่าๆกันค่ะ เราก็มาปลูกแล้วก็หมั่นรดน้ำใส่ปุ๋ยนิดหน่อย ปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่หรอกค่ะบ้านเนี้ย จริงๆอ่ะ <laughs> ก็จะรดน้ำทุกวัน แต่ก็ชอบมะเขือเทศด้วยนะคะ ลูกใหญ่มาก เดี๋ยววันนี้เราไปตำส้มตำกินกันดีกว่านะคะ ลูกน่ากินมากค่ะ ข้าวผัดก็อร่อยเนาะ ลูกใหญ่บิ๊กบึ้มเลยค่ะ นี่นะคะก็จะปลูกไว้ไม่กี่อย่างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นผักชีนะคะ ซึ่งเมื่อกินไม่ทันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็จะแก่แล้วนะคะ ก็สูงมากค่ะ สูงจริง สูงแบบว่าประมาณห้าสิบเซนกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ากินไม่ทันค่ะ ปลูกแค่นี้เองนะคะ กินไม่ทันค่ะ โอ้โห บ้านนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมนะคะ ก็กินไม่ทันเช่นกันค่ะ ก็จะเป็นเหลือเป็นสภาพนี้ก็คือการใช้นะคะที่ภาชนะที่เราใช้ปลูกนะคะ ถ้าหากเป็นพืชผักที่ว่าเป็นต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ เราก็จะปลูกในถุง ซึ่งแบบนี้นะคะในถุงเป็นถุงพลาสติกนะคะ ที่เราซื้อของมาจากตลาดร้านค้านั่นเองนะคะ ก็ถ้าทิ้งไปเฉยก็เปล่าประโยชน์เนาะเราก็เอามาใช้ปลูกต้นไม้ใส่ดิน นี่นะคะ ถ้าหากว่ากลัวขาดง่ายก็ใส่สองชั้นนะคะ แล้วก็ใส่ดินเข้าไป แล้วก็ปลูกต้นไม้นี่นะคะ เป็นต้นกระหล่ำ อันนี้เป็นต้นกระหล่ำ มีกระหล่ำมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ผักกาดขาว ซึ่ง ผักกาดขาวหนอนลงเยอะมากค่ะ อันนี้ก็จะไม่ไม่เหลือให้กินนะคะ ก็ หนอนเยอะมาก นี่ก็ดูกันไปหลายอย่างแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเป็น เหมือนจะเป็นกระหล่ำดาวนะคะ อันนี้กระหล่ำดาว สวยค่ะ สวยเลยนะคะ อันนี้ก็ปลูกไว้ในภาชนะที่ใช้ปลูกกระหล่ำดาว เป็นเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูล้อยางค่ะ ล้อยางที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ยางมีปัญหา เราก็มาตัด ตัดเลยนะคะ ตัดขอบอย่างนี้นะคะ ตัดขอบ ตัดออกแล้วก็ทั้งสองทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ เราก็เอาดินมาใส่ปลูกเช่นกันค่ะ ริมรั้วนะคะ เราก็จะปลูกเป็นพืชเลื้อยนะคะ ผักที่เขาเลื้อยนะคะ ก็ ที่บ้านนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ค่อยได้กินนะคะ เพราะว่า เหมือนจะปลูกไม่ค่อยได้กินก็ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรเหมือนกันเนาะ ก็วันนี้ก็พามาชมผักในสวนครัวกัน นี่นะคะ นี่คือต้นกล้านะคะของพืช ที่เราจะนำไปปลูกในรุ่นต่อไปนะคะ เราก็เพาะใส่ถุงแบบนี้นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เพาะใส่ถุงก็จะมีหลายไซส์นะคะ เพราะว่าเราจะปลูกหมุนเวียนนะคะ ซึ่งจะช่วยเราประหยัดไปได้มากเลยนะคะ เอ๊ะอันนี้มาไงเนี่ย อันอันนี้ไม่ใช่ผักนะคะ อันนี้ไม่ใช่ผัก อันนี้คือบอนค่ะ บอนด่างนะคะ ก็ซื้อมาปลูกไว้ ตามกระแสกับเขานิดนึงนะคะ ก็ได้มาต้นเดียวนี่แหละค่ะ ก็แตกหน่อแล้วนะคะ ก็ไวมากๆ ส่วนนี้นะคะเป็นพริกนะคะ ไม่ใช่พริกชี้ฟ้านะคะ แต่อันนี้เป็นพริก ที่พันธุ์ที่ซื้อมาจาก เพจใน เฟซบุ๊ก เช่นกันค่ะ เขาบอกว่าเป็นพริกที่มีความเผ็ดที่สุดในโลกนะคะ ก็แอดมินก็ยังไม่เห็นนะคะว่าจะออกเป็นหน้าตายังไงนะคะ <laughs> นี่นะคะ ดอกของเขา เริ่มมีดอกแล้วนะคะ ก็ต้องรับชมในคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวถ้าออกผลผลิตแล้วนะคะ เราก็จะมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ว่าเผ็ดจริงหรือเปล่า สมคำล่ำลือไหมนะคะ ต้นพริกนะคะ ก็งามมากนะคะ ถึงจะใบเริ่มเยินหงิกไปหน่อยนะคะ แต่ก็ถือว่างามนี่ค่ะ สาเหตุที่ทำให้ใบพริกของแอดมินหงิกเห็นไหมคะ วิ่งกันยิบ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 เลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านของเรานะคะที่ ผักต่างๆนะคะ เริ่มมีหนอนมีแมลง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารพิษใดๆเลยนะคะ ปลูกแบบปลอดสารนะคะทุกท่าน เรากินเองเนาะ ลูกเราก็ได้ปลอดภัยไปด้วยนะคะ ก็ใช้ลด พวก น้ำสะเดาอะไรอย่างนี้นะคะ ใช้เกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ ก็ลดบ้างไม่ลดบ้างก็เลยตามสภาพแบบนี้นะคะ รวมๆแล้วก็โอเคอยู่นะคะ ก็ท่านใดมีเวลาว่างก็สามารถไปเราทดลองทำกันได้นะคะ ก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนไปได้หลายร้อยต่อเดือนเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ก็ปลูกไว้แค่นี้นะคะ แต่ก็ทำให้ครอบครัวของเรานะคะ ไม่ต้องซื้อผักกินเลยค่ะ เราไม่ได้ปลูกแต่ในโรงเรือนนี้นะคะ ข้างนอก เห็นไหมคะ จะมีกล้วยน้ำว้านู่นนะคะ นั่นคือกล้วยน้ำว้านะคะ ปลูกกล้วยน้ำว้า ด้านหลังนู่น ก็จะมีต้นมะกรูด ต้นผักปัง ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะปลูกอันไหนหยอดได้เราก็หยอดหยอดไว้ ส่วนดินตรงนี้นะคะ จากการปลูกผักที่เป็นผักเลื้อยนะคะ นี่คือต้นต้นเก่านะคะ ต้นเก่า ดินเรายังเหลืออยู่ เดี๋ยวเราก็จะมาผสม ผสมปุ๋ยคอกเข้าไปหน่อยนะคะ แล้วก็เราก็จะทำการเพาะพริกค่ะ เพาะพริกเพาะผักมาปลูกกันได้ใหม่นะคะ คือนำกลับมาใช้ใหม่นี้นะคะ คือขุยมะพร้าวที่เราใช้นะคะ ใช้สำหรับเป็นส่วนผสมในการที่เราจะผสมดินปลูกนี่นะคะ ขุยมะพร้าว ก็ซื้อมากระสอบละสี่สิบบาทนะคะ หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะคะ ร้านต้นไม้อะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะไว้คลิปหน้าเราทำอะไรได้งอกงามดีเราจะมาพาทุกท่านมาชมสวนกันใหม่นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ